พี่น้อง ชาว YouTube หรือ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ อันนี้ครับบรรยากาศครับผม ของผมการเกษตรทั้งนั้นนะครับผม อยู่แต่ป่าปามเนี่ยครับ คนบ้านๆนะครับ หาเบิ่งลายปาล์มนะครับผู้ใดที่ว่าสนใจทำทำปาล์มครับอยากเฮ็ดปาล์ม ครับ เป็นปาล์มตำครับ ลาย กำลังออกลายครับผมมีมีทุกต้นครับ กล่องก็เป็นสีวะ พอมันตัดนะครับ การงายเหงือกครับหรือการเสยเสยเคี้ยวครับ ขอลายมันหนีบ ชาว YouTube <laughs> ลาย งามๆครับ ลายนี้ครับเบิ่งจากโคนปาล์มนะครับ ต้นบ่บ่สูงนะครับนี่ ประมาณสามเมตรกว่าๆนะครับ นี่ครับลายเห็นบ่ครับ ลายสมบูรณ์ครับ ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอนี่ลายออกเพียบครับผม แม่นเก็บหน่วยล้นอยู่ทางคุณครับ ลายแดง งามดีครับ แม่ครับผม เก็บลูกร่วงครับ หน่วยป่ามเนี่ยครับแต่มันหล่น เพื่อมันสุกเต็มที่นะครับ สุกเต็มที่ก็หล่นครับ หน่วยหล่นมัน ตอนนี้ครับผม สองสองก้อนครับตอนนี้ เฟิร์นหลายครับ สวย สวยงามครับ ต้นไหนก็สุกแล้วปะ ตัดไป มีแล้วสุกอีกครับ สุกหลายอยู่ครับรอบนี้ ครับความงาม ฮะ